เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเราเดินเบาเดินเบา
เดินเบาเดินเบาเดินเบา
หอบเดินหอบอ่ะ
ปลานิล ปลาในเอาเลยอ่ะ โอ้ยแดดร้อนๆนะ
แดกที่อะไรเข้าไปบ้างเนี่ย
อืม สวัสดีครับ อี พี สองที่จังหวัดเลยบ้านแม่ก้อยกับทบอลเดี๋ยวนี้เราก็นอนรอเวลาเราคุยกับน้องไว้ว่าเขามันจะเอาหนูหนูนามาให้เรากินแต่เรามาดูกันว่าวันนี้หนูเราจะทำเมนูอะไรดีเราได้มือดีผาขาวเอาพาไปหาปลา นี่
กำลังกำลังกำลัง
เหลียว เมื่อวาน อี พี ที่แล้วอะเหลียวผมไปกัน
ไหน
ได้ปลานิลตัวเดียว
ทำอะไรเอาอ่ะ ทำอะไรเอา
ขายลอยยังได้ตัวเดียวแหลงก็ได้ตัวเดียว
ขาย โอ้ขายยังได้ตัวเดียว
ได้ถ้ามีปลาช่อนเดี๋ยวผมเอาเบ็ดไปด้วยงั้นเอาไป
เฮ้ย
หรือว่างมเลย
ป่านแหที่งมดิ
โอ้อย่างนั้นดีกว่านะวันนี้ไม่ต้องเอาเบ็ดไปนะตะบอล
อ่า
ลงแล้วเดี๋ยวบอกเอาแหลงแล้วงมเลย ว่า มันไม่ได้ผิดที่เราเว้ยไอเซียนหยองมันสอนไม่ดี
ก็มาดิตัดก็มาดิ
อืม นักเลง
สอนไม่ไม่เคลียร์
เออมันกักมันกักมันกลัวเราแบบทำช่องแบบหาปลาแข่งกับมันไง
จริงๆ กลัวเรา เออกลัวเรากลัวเราทอดแหเก่งกว่ามัน
เออเลยไหมครับตาเดี๋ยว
อ่า ว่างอยู่
ต้องกำเลยไหมไม่ต้องกำนะ กันพุ่งใช่ไหมน่ะ <laughs> เฮ้ยเป็นเหรอ เฮ้ย
ไม่ติดไม่ติดแบบนั้นน่ะต้องเร่งเร่งให้มันให้หัวฉีดมันดัง
อันไหนคือที่เร่งอ่ะอ๋อ
อ่าหมุนขึ้นไป
ดึงดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยมึงดึงหน่อย
เฮ้ยคันเร่งเท่ว่ะ
ไปว้าว
ไปว่า
โอ้ยตายตายตาย
ไป
ตายตายตายแขนกูหลุดแน่
แขนไหลอ่ะก็จะติดอ๋อต้อง
ไม่
ไม่ใช่ตัวจริงว่ะ
ไม่ใช่ตัวจริง
มีกลิ่นน้ำมันมาแล้ว นี่โหแรงหมุนคนละเรื่องกัน
เฮ้ย
เฮ้ยโหควันท่วม เดินเบาเป็นอีโวเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไงเราเดินเบาเดินเบา
เดินเบาเดินเบาเดินเบา
หอบเดินหอบอ่ะ
ดับไม่ดับดับไม่ดับดับไม่ดับ เอาแค่สตาร์ทเท่ๆพอออกไปเดี๋ยวมันจะไปเข้าบ้านคนอื่นลงลงนาลงทุ่งซะ
เอาคันนี้เหรอ
คันสีขาว
อึ๊บ เรารู้ทางเหรอ เจอแล้ว เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น <laughs> ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับ ไปหาปลาโอ้โห
อ่า หาปลาไงล่ะ เออ
สุดยอด
เดี๋ยวไปรอใต้ต้นมะม่วงต้นโน้น ร้อนมาก
หนู
นี่วันนี้เรามาอีกรอบหนึ่งแต่เปลี่ยนบ่อ ตอนนี้เรียกมือดีผาขาวมาเลย เข้าไปในเขาเรียกอะไรสวนยาง
สวนยาง
เดินทุ่งสวยเลยอะ เอาเลยอีกแล้วมาสองวันเลยสองวันครับ
เจ้าถิ่น อันนี้เป็นสวนยางของก้อยเนาะทั้งหมดนั้นเลย
คุยกันแล้วใช่ไหมมาบ่อนี้ใช่ปะ
บ่อเดิม
เฮ้ยเริ่มเซียนแล้วนี่หว่า
เออ
มาถึงแล้วบ่อ
บ่อเดิม เศรษฐีเมืองเลยนะนี่นี่คือเศรษฐีเมืองเมืองเลยนะอันอันอันนี้คือเขย
เคยเคยเศรษฐี
เขยเออเขยของเศรษฐีเนี่ย โอ้โหวันนี้อากาศดี น้ำลง ที่เดิมที่คุณเคย
ที่เดิมที่คุณเคย
วันนี้มีตาเหลียวกับยายมาช่วย
อ่ามีแบบตัวจริง เมื่อวานทำอะไรกันนะสองคนเนี้ย
เมื่อวานลงไปว่ายน้ำเล่น
เมื่อวานเลยเหรอ
ล้มตั้งกี่รอบ
เมื่อวานเรา เอาแค่พอกิน เดินลงง่ายจังวะ ฮะสมัน
เออเออเออเอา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 
กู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 ใจเย็น
เอา
เฮ้ นั่งดีกว่า ถลายจะได้ไม่เจ็บ
ส้มๆลอยอยู่เต็มเลย
ใช่เนี่ยเห็นตัวเลยเนี่ย
ตัวเลยนะ
นี่ ยกยอ ปลาอะไรครับตะเหลียว อ๋อปลาใน
เอามาเลี้ยงพ่อมั่วเขาใหญ่ขึ้นมา
อีกตัวนึงนู่น
แป๊บเดียวก็ได้
<laughs> วันแหปากเดียวนะ
สองตัวแล้วนะ
ยอได้แล้วว่ะ เออ
ตัวใหญ่เพื่อนเอ้ยแดงใจใหญ่เลย แดงจุ่งๆเลย
ไป เว้ย บานไม่บาน เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
โยนแหทิ้ง
<laughs> รูดอ๋อรูดมันจะเก็บอ่ะ โน
เสียเวลาเวลาจริง
ไปเดินตามแกะปลาที่แหดีกว่า
เสียเวลาเวลา
โหแดดเปรี้ยงเลยน้ำเย็นเจี๊ยบ
ได้อีกแล้วนะ
ปลานิลด้วย ปลาอะไรครับปลานิลนะ อ๋อตะเพียนด้วย แป๊บเดียวห้าตัวแล้ว
ของลงเบิดมือจะลง
เมื่อวานในสองสามชั่วโมงนะ ได้ปลานิลตัวเดียว ติดสองตัวหลุดคาตาไปตัวหนึ่งเลย ยกได้ปลานิลอีกแล้ว
มือแม่ก็ไม่ได้เอามา
ไว้ยังเด้อ
ตำมือนี่นะโอ้นี่นี่นี่โอ้ฮะเห็นเขาว่ามีแนวตับ
วันนี้เราทำหน้าที่ มือกระชัง
ผมยกแล้วทั้งนั้นว่านแหโอ้ยบ่คว่ำ
แต่ตัวเก่าหน่อยนึงอยู่ ไม่รอกันเดี๋ยวกันรอ
โอ้อีกหนึ่งตัวแล้ว แป๊บเดียว อุ้ยนี่คอแดงเลยอะ
คอแดงเลยสิ
อุ้ย โดดชนมือเลยอะ
โอ้ใหญ่เว้ย
เออ
สั่งง่ายแหนน่ะแหนนั่นโอ้ยอันวันจะหนึ่งสั่งเป็นชั่วโมง
<laughs> เหนื่อยตรงนี้แหละ
เอามันมีอยู่อันหนึงอยู่ดิ อยู่ให้แบบกันเนี่ยหนูกัดซื่อๆ
เหรอ
หนูกัดพ่อน้อยกับข้าวเนี่ยกูเลยบอกเมื่อวาน
<laughs> หนูกัดแห
ก็เปรียวไปตับเนี่ยเขาไปตับอยู่เนี่ย
อุ้ยแรงดีแรงดี
ใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย
ปากซื่อๆก่อน
ใช่ ไปได้เลย
นี่ปากซื่อคุณตัวนี้
ทอดขา
ใช่
ทอดปลา
อุ่น
แป๊บเดียวนะ ปลานิล ปลาในตะเพียน
แป๊บเดียวนะเมื่อวานเราเป็นชั่วโมง
ปลานิลตัวเดียวตัวหน่อยด้วย ตรงไหนโพด นี่ปลาในสีส้มเลยเห็นนะ มันเป็นญาติกับปลาคาร์ฟเดี๋ยวรอดูปลาแล้วกันถ้าถ่ายเงี้ยมันดำน้ำไม่ได้เดี๋ยวเอาปลาให้ดูเราให้ดูวิธีว่าเราจับยังไงก่อน
เออ
มีแหกับ ยกยอ
ยกยอ
มือกระชัง
มือกระชังมือกระชัง
ลูกมือวันนี้ เรียนรู้ไปก่อน โอเคเดี๋ยวเก็บกล้องก่อนเดี๋ยวไปล่าปลาก่อนเดี๋ยวมาให้ดูว่าได้กี่ตัว
ไปที่พูดเพิ่ง ว้าปลาออกไปพูดไปแล้ว
ออกพุดไปเลย
พูดนั่นนั่นไปแล้ว
เฮ้ยได้ ได้
ข้ามน้ำ
เอ้ย
เด้งสวนด้วย
เด็กสวน
ไปพอแล้วปลาเราพอกินแล้ว เศร้าครับเศร้าเศร้าเศร้า หนักเลย
โชว์ก่อน
นี่ เต็ม
ช่องตกปลาหรือช่องหาปลา
ช่องหาปลาเอาทุกอย่างไม่ใช่อะไรหนาว เกือบเต็มกระชัง ฝีมือแม่กัน รู้แต่ถ้าไม่มีมือกระชังก็จะไม่ได้ปลากลับบ้าน มือกระชัง สี่จี ครับถึงปลาไวมาก เจ้าไหนมีรองเท้า adventure ดีๆส่งมาให้ผมใส่หน่อยนะกลับบ้านเรา ยังมีอีกเมนูใช่ไหมวันนี้เชฟครับได้หนูมากี่ตัวครับ
สามครับ
สามตัวเหรอเราต้องทำไงก่อนบ้างอ่ะ
ทำมาแล้วครับเดี๋ยวแต่เตรียมวัตถุดิบ
อ๋อเราชำแหละมาแล้ว
ครับ
อะไรอ่ะ ไปหาปลาแต่ว่าจะทำหนู
ไหนปลาปลาปลาเดี๋ยวก่อน ปลาได้แล้ว
ไปหาปลาแต่ว่าจะกินหนู
<laughs> มีเมนูแปลก
อืม
โอ้ตัวใหญ่อยู่ ให้ดูห่างๆครับน่ากลัวหน่อยแต่เดี๋ยวเราต้องมาย่างอีกได้ไหมอ๋อเดี๋ยวย่างหนู
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดมันต้องทำยังไงก่อนย่างเสร็จแล้วทำไง
ไม่ต้องย่างครับเราสับเป็นชิ้นๆครับ
อ๋อ
แล้วก็ เตรียมเครื่องผัดเผ็ด
อ๋อ อ๋อไอ้ถ้าผัดเผ็ดเราต้องสับก่อน
ใช่ครับ
อืม
นี่เราเป็นตัวเล็กอยู่ในนี้
นี่ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนย่างกับตอนสับดีกว่า ตอนนี้มันอาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยแต่มันอร่อยมาก
เยอะรู้
เผ็ดแม่งพูดถึงลูกเลยเฮ้ยเอาขวดเหล้าเอาเบียร์แต่
หมดแล้ว
เราได้ซับ มันแดดมันฮ้อนบักหำ
เมนูอะไรบ้างครับแม่เนี่ย
ลาบ
ลาบใช่ไหมลาบกับต้ม ต้มป่าใส่มดแดงด้วยเมนูที่ อยู่บ้านเราอะอยู่กรุงเทพแต่หากินยากอะสับเพื่ออะไร
ให้มัน กินง่ายครับกระดูกอ่อน
อ๋อสับกระดูกไปด้วยเลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ย
ตำมะม่วง
ของมัน คู่ครัว
คู่ครัวคู่คู่ครัวบ้านกู ตำมะม่วงต้องมี
เออ
นี่
เอาเลยอ่ะ
เปิดเลย
โอ้ยแดดร้อนๆนะ เราไม่บอกว่าคืออะไร
ไม่บอกไม่บอก
อืม
ให้พี่ปอนครับ
โอ้ใจร้ายใจดำ
อ่ะ
โอ้โหคนเราอะนะ
หวานหวาน รสหวานทานง่าย
ไปครับ อืม อะไรก็ไม่รู้แต่ยาคูใช่ไหม
ยาคูยาคู
อืม
อะไรก็ไม่รู้แต่ยาคูนะจ๊ะ
อืม เฮ้ยใส่ตะแกรงแล้วเหรอ เดี๋ยวจัดการคุมไฟให้ขอให้เสิร์ฟนะ <laughs> โดนโดนไฟแล้วหอมเลยแป๊บเดียว
นี่เหรอ
เออ ผัดเผ็ดหนู เอาไว้ฉุนนะ
ได้เลย
ต้องฉุนนะถึงจะอร่อย
พริกไทย
พริกไทยอ่อน
ใบมะกรูดพริกหยวก
อ่า อ๋อแล้วก็ตะไคร้ช่วงนี้มันไว้ทั้งเพิ่มรสชาติทั้งดับกลิ่นนะ
ตะไคร้ ใช่ครับ
แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ตับตัวหนึ่งมีหน่อยนึงมีขายตับหนูเปล่าๆว่ะ นี่อันนี้ต้มปลา หอมว่ะ ทั้งทั้งนี้ไม่ได้ใส่หอมจะหอมว่ะ ใส่อะไร
ใส่เหล้า มันต้องใส่ไง
ทำไม อ๋อ เขาใส่บรันดีเปล่า
ได้หมดแล้ว
อ๋อแทงสมก็ได้
เออส่งก็ได้มั้ง
ดับกินข้าว
อ๋อ เฮ้ยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ผัดเผ็ดหนู นี่เมนูโอมากาเสะไม่มีนะเนี่ย ไง
อุ้ยเหี้ยร้อน
ถึงไหม <laughs> นี่อยากกินกลางแดดเลย
อร่อยอร่อย
แบ่งไว้
เฮ็ดของดีด้วย
จาน
อ๋อแบ่งแล้วใช่ไหมโอเค
ตับหนู
แม่บอกไม่ต้องเอาไว้
เออกูตักเก่ง อืม
ยอดนะ
กระดูกแข็งชิบหาย เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
มันต้องเคี้ยวได้เคี้ยวอย่างเงี้ยโอ้โหคำเดียวแบบ
รู้เรื่องเลยไหมพี่
หูผึ่งอ่ะ หูผึ่งเลย แต่รสชาติต้องอย่างเงี้ยแหละอร่อยอร่อย
ใช่
เฮ้ยต้องมีอะไรดับดับเพลิงหน่อยล่ะ
อ่าจัดไปครับนี่จัดไปครับ
อ๋อดับเพลิง มันคือดับเพลิง
น้ำเปล่า
โอ้ยมึงให้น้ำเปล่ากูแก้วแค่นี้เหลืออีกเมนูหนึ่งหมูหนูย่างมาดูดิ กรอบ
เก็บมันแล้ว
หนังพองเลย
ตัวเนาะ
กรอบๆเลย บอกแล้วหนูหันได้
จับใส่กระชังเองทุกตัว
ใช่คนถือกระชังมีอะไรบ้างวะ
ลาปลา
ลาบปลายี่สก
ใช่
เอ้ยลาบปลามนวลจันทร์
ใช่
แล้วก็ต้มปลานิล
ต้มปลานิล ต้มปลานิล
จริงๆถ้าอยู่ต่างจังหวัดเขาเรียกแค่ต้มนะไม่ต้องมาต้มยำต้มเลยนะ
ใช่
อืมเห็นแม่บอกใส่หมูแดงแล้วนะ
ใช่ใช่ใส่ไข่มดแดงด้วย
อืม
เปรี้ยวแบบธรรมชาติ
ตอนแรกใส่ไข่มดดำแล้วเสียงมาอย่างนี้เลยเสียงเสียงเสียงมดดำเป็นไง
เฮ้ยแปะ ทำไมก่อนนะ ทำไมก่อนนะ เรียบร้อย
แฉแต่เช้า
เจ๊ แต่เช้า
อืม
ติดเทรนทวิตอีกแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนูย่างเอ้ยขอน่องนะขอน่องนะถือถือแบบ
แล้ว
เค เอฟ ซี อย่างนั้นนะอย่าบอกว่ามึงเอาน่องไม่เอาหัวหัวน่ากลัว นั่นแหละ มันมันจับมันไม่ร้อนแต่ถ้าร้อนกูจะตบให้ไอ้เหี้ย
ไม่ร้อน
ร้อนร้อนดิร้อน
อืมเฮ้ย เนี่ยถ้าบอกเหมือนเนื้อไก่ทำไมไม่แดกไก่อีก แต่ชิมหนังกันอุ้ย หนังกรอบ บอกแล้วว่าทำหนูหันได้
เออ
อืมเหมือนไก่เลย
เหี้ยเหมือนไก่
หมักอะเอ้ยหมักแป๊บเดียวเข้าเนื้อแล้วอ่ะหนูอ่ะ
ใช่พี่
นี่ดำกว่ากูอีก
เฮ้ย
เอาน้ำเทใส่ไป
หวาน
เฮ้ยอร่อยเลย
เพิ่งรู้ว่าหนูตลาดอร่อยอย่างเงี้ย
อืมใหญ่เหี้ยอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย
อืม
สุดยอด
เนื้ออร่อย เฮ้ยเมนูนี้
อร่อยอร่อย
ยอดเยี่ยม วันนี้เป็นแต่ของแซ่บโอเคครับ ก็ปลาที่เราได้วันนี้ก็ มี
ลาบ
ลาบต้มแล้วก็หนูที่ทำวันนี้
ต้มส้ม
ทีเด็ดอร่อยทั้งเมนูเลยทั้งผัดเผ็ดทั้งย่าง วิถีชาวบ้านว่ะคลิปนี้
วิถีชาวบ้านมาที่นี่ต้องกินอย่างนี้แหละ
อืมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้มะม่วงโชว์หล่นโชว์ด้วย <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อากู๋ channel ด้วยครับ เที่ยวตกปลาทำอาหารมั่วบ้านเพื่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าว
เออต้องงาน
หัวปลาตะเพียนใหญ่
ปลาตะเพียน